นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟน
นายเด่นชัยทองราชขอขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวตำบลแม่หวาดที่ไว้วางใจและเชื่อมั่นให้ได้รับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หวาดในการพัฒนาตำบลแม่หวาดให้เจริญก้าวหน้าต่อไปนายเด่นชัยทองราชว่าที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หวาดขอกราบขอบพระคุณทุกคะแนนเสียงจากพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลแม่หวาดที่เคารพรักที่มอบความไว้วางใจให้ได้รับใช้เป็นตัวแทนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลแม่หวาดเข้าไปทำงานในครั้งนี้จะมุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาจะใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ทั้งหมดที่มีอย่างเต็มที่เพื่อรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลแม่หวาดอย่างดีที่สุดขอกราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยหัวใจขอบคุณครับ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
ขอองค์เทวา สถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟน